ตอนนี้จะขอแนะนำกันชนด้านหน้าและด้านหลังสำหรับโครง Super 2 นะ โครง Super 2 เป็นโครงหน้ากว้างก็จริง แต่รูด้านหน้าชิดกันแบบนี้ โครงที่หน้าชิดกันแบบนี้ไม่สามารถติดไม้ไอติม 2 แผ่นแบบนี้ได้ กันชนหน้าแคบที่พอดีกับเขาก็จะมี 2 อันนี้ ติดได้พอดีพอดีแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ 2 ชิ้นนี้เอาไว้ใช้กับ sliding damper นะ ติด sliding damper ตรงรูเนี้ยก็ใช้งานได้ละ แต่กันชนหน้ากว้างที่พอดีที่สุดแนะนำเป็น fully cowl นะ อันนี้แจ๋วไปเลย จะใช้เป็น multi roller setting แบบนี้ก็ได้นะ แต่รู 13 มิลจะไม่ค่อยพอดี ตรงนี้จะชิดมากเวลาเราประกอบ roller 13 มิลจะค่อนข้างลำบาก แต่ roller 9 มิลไม่มีปัญหานะ ส่วนด้านหลังให้ใช้เป็น multi roller setting อันนี้ พลาสติกอันนี้ไม่ต้องใช้นะ จะใช้เป็นแผ่นเบรกใหญ่อย่างนี้ก็ดี หรือจะเป็นเบรกไม้ไอติมแบบนี้ก็ได้สำหรับ Super 2 ก็จะแนะนำเป็น 2 ตัวนี้ละจ้า